ใกล้ๆแก้งคร้อนะมีอำเภอหนึ่งที่อยู่ติดกันเลย คือมัญจาคีรี ที่มัญจาคีรีเนี่ยมีวัดหนึ่งนะ วัดอุดมคงคาคีรีเขต มันเป็นวัดที่ ชาวบ้านเนี่ย ชาวชัยภูมินี่ ศรัทธามากนะโดยเฉพาะเมื่อ40กว่าปีที่แล้ว เพราะว่า มีหลวงปู่ท่านหนึ่งนะท่าน พำนักแล้วก็เป็นเจ้าวาดนะ หลวงปู่ผางนะ หลวงปู่ผางนี่ท่านเป็น ลูกศิษย์ หลวงปู่สิงห์นะ แล้วก็ตอนหลังก็ไป ปฏิบัติกับหลวงปู่มั่นนะ ก็เรียกว่าเป็นพระที่ มีความ จัดเจนมากนะในเรื่องการภาวนา ท่านก็ชอบธุดงค์ด้วย จนกระทั่งตอนหลังก็มาปักหลักที่วัดอุดมคงคาคีรีเขต นั้นได้ชื่อว่าเป็นพระที่มีเมตตาสูงนะ สัตว์ป่าเนี่ยแม้กระทั่ง สัตว์ร้ายอย่างจระเข้นี่นะก็ เชื่องไปเลยนะ เมื่ออยู่ใกล้ท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านก็ยิ่ง มีความศรัทธา ยิ่งเห็นว่าเป็นพระป่านะสายหลวงปู่มั่นแล้วนี่ก็ยิ่งนะ มีความ เลื่อมใสนะ แล้วก็เชื่อนะในเรื่องของ ความสามารถพิเศษทางจิต เวลาใครทำอะไรนี่ก็ อยากจะให้หลวงปู่เนี่ยนะช่วย ดู แล้วก็ช่วยหาฤกษ์ให้ เพราะคิดว่าท่านเนี่ย เก่งในทางนี้ มีคราวหนึ่งก็มีโยมหนึ่งเนี่ยฐานะดีเลยนะ มากราบท่าน แล้วก็บอกว่าเนี่ย กำลังจะ เปิดร้านค้าทำธุรกิจ อยากจะได้ วันดี นะสำหรับการเปิดร้าน ขอให้ท่านช่วยแนะนำด้วย หลวงปู่ท่านก็บอกว่ามันก็ดีทุกวันแหละ พรุ่งนี้ก็ยิ่งดี โยมคนนั้นก็บอกว่า มีคนบอกว่าเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ย มันเป็นวันโลกาวินาศ เปิดร้านแล้วก็จะไม่รุ่งนะ หลวงปู่ท่านก็เลยบอกว่าเนี่ย เพิ่งเคยได้ยินนะไอ้โลกาวินาศเนี่ยนะ มันมีด้วยเหรอแต่ก่อนก็ ได้ยินว่ามีวันจันทร์วันอังคารวันพุธนี่มีวันโลกาวินาศด้วยเหรอ ไม่เคยได้ยินเลย หลวงก็บอกว่าโอ้ยมีมานานแล้วหลวงปู่ ถ้าเป็นวันอธิบดีวันธงชัยวันฟูนั่นแหละนะถึงจะเป็นวันมงคล หลวงปู่ท่านก็เลยบอกว่าเนี่ย แล้ววันนี้ วันอะไรโยมบอกวันฟูค่ะ หลวงปู่ท่านก็เลยบอกว่าเนี่ย เอาก็เปิดร้านเลยสิ โยมก็บอกเปิดไม่ได้ยังไม่พร้อมนะมันเร็วไป หลวงปู่ก็บอกว่าเนี่ย นี่ให้ทำอย่างหนึ่งนะ เอาก้อนหินเนี่ย มาหย่อนลงบน อ่างล้างเท้า มีอ่างล้างเท้าอยู่ใกล้ๆโยมก็ถามว่า ทำทำไมหลวงปู่ หลวงปู่ก็บอกว่าเนี่ย ก็ทำเถอะนะ บอกให้ทำก็ทำเนี่ย โยมก็ไปหาก้อนหินมาแล้วก็หย่อนลงตรงอ่างล้างเท้า แล้วหลวงปู่ก็ถามว่าเป็นไง มันจมหรือมันฟู มันจมค่ะ มันไม่ฟูใช่ไหม อ้าว วันนี้วันฟูไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันไม่ฟูอ่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่วันฟูจริงสิ หลวงปู่ท่านก็ พยายามที่จะชี้แนะนะให้โยมคนนี้เนี่ยว่าอย่าไปสนใจนะไอ้วันฟูวันอธิบดีวันธงชัยวันโลกาวินาศ จะทำการค้าขายจะเปิดร้านนี่อย่าไปสนใจนะ ว่ามันเป็นวันอะไรนะ สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าเนี่ย เราพร้อมเมื่อไหร่ก็เปิดเมื่อนั้นแหละ คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะไปเชื่อเรื่อง ฤกษ์เรื่องยามมากนะ เป็นมานานแล้ว แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ จะทำอะไรนี่ก็ต้องดูฤกษ์ดูยาม แต่ในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะ วันดีฤกษ์ดีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ดวงดาวนะมันอยู่ที่ การกระทำ รวมทั้งประโยชน์ด้วยนะ ทำดีเมื่อไหร่ก็ เมื่อนั้นแหละเป็นฤกษ์ดียามดี หรือว่า ถึงพร้อมด้วยประโยชน์เมื่อไหร่ ตรงนั้นแหละนะเป็นฤกษ์ดียามดี แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย แม้กระทั่งชาวพุทธนะ ที่เข้าวัดเข้าวานี่ก็ยังไปหลงกับเรื่องของฤกษ์เรื่องของยามนะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ นะวันโลกาวินาศนะ วันอธิบดีเนี่ย ไปถึงขั้นนะ ปีชงนะปีเฮงไปแล้วนะ ที่จริงเนี่ย การค้าขายเนี่ย มันจะเจริญหรือไม่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่า เปิดร้านวันไหน นะเปิดร้านวันโลกาวินาศหรือวันอธิบดี มันอยู่ที่ ความตั้งใจอยู่ที่ความขยัน ความใส่ใจหรือถ้าพูดรวมๆคืออยู่ที่ธรรมะ อันนี้มันยิ่งกว่าบุญอีกนะบางคนคิดว่าเนี่ยกิจการจะเจริญนี่ต้องทำบุญเยอะๆ บุญเนี่ยที่ทำเนี่ยนะอาจจะนำมาซึ่งโชคลาภ แต่โชคลาภนี่จะอยู่ได้นานหรือไม่เนี่ย มันอยู่ที่ธรรมะนะ ได้โชคได้ลาภมาเป็นล้าน10 ล้าน100 ล้าน แต่ถ้าไม่มีธรรมะ รักษาใจธรรมะในการกำกับการดำเนินชีวิต100 ล้านพันล้านก็หมดนะแล้วก็เร็วด้วยเผลอๆติดลบอีกคือเป็นหนี้ ที่จริงเนี่ยพุทธเจ้านี่ ได้สอนนะธรรมะ สำหรับพ่อค้านะ มีเหมือนกันนะธรรมะสำหรับพ่อค้านี่เขาเรียกว่าปาปณิกธรรม ถ้าว่าพ่อค้าหรือแม่ค้านี่ ใช้ธรรมะ3ข้อเนี่ย ก็จะเจริญนะ3ข้อนี้คืออะไรนะคือ1รู้จักสินค้านะ รู้ราคารู้คุณภาพ รู้จุดเด่นจุดด้อยของสินค้า2รู้ตลาด นะ รู้ว่าตลาดหรือผู้คนเนี่ย มีความสนใจ สินค้าเหล่านี้มากน้อยเพียงใด ของดีแต่ถ้าคนไม่สนใจหรือไม่รู้ มันก็ขายไม่ออก แล้วก็ต้องรู้จักนะรสนิยมของลูกค้ารู้จักนิสัยหรือพฤติกรรมของลูกค้า รวมทั้งรู้จักเอาใจลูกค้านะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นธรรมะเหมือนกันนะ แล้วข้อที่3ก็ถึงพร้อมด้วยแหล่งทุน เข้าถึงแหล่งทุนได้ เป็นที่ไว้วางใจของ คนที่เขาจะให้ทุนให้กู้ให้ยืมนะ ถ้ามีธรรมะสามประการเนี่ยมันก็เรียกว่า กิจการ ธุรกิจร้านค้าก็มีโอกาสที่จะเฟื่องฟูได้ นะ ยิ่งถ้า มีความขยันรู้จักอดออม นะ บริโภคอะไรก็ไม่ตามใจปาก ไม่ฟุ้งเฟ้อ ก็มีโอกาสที่จะเจริญได้ มันไม่ได้เกี่ยวกับ ว่าเปิดร้านวันไหน นะ แล้วก็ แม้กระทั่งการทำบุญนะ จะเป็นการทำบุญร้านนะหรือว่าการทำบุญที่วัด เพื่อจะได้มีโชคมีลาภเพื่อได้ทำมาค้าขึ้น อันนี้ก็ไม่สำคัญเท่ากับธรรมะนะ เพราะเวลาเราทำบุญเราก็ทำเป็นครั้งเป็นคราวนะแต่ว่าถ้าเรามีธรรมะกำกับ นะ มันก็ช่วยทำให้อานิสงส์แห่งบุญนะ อยู่ได้นาน นะบุญเนี่ยนำมาซึ่งโชคลาภนี่เป็นความเชื่อของชาวพุทธแต่ลืมไปว่า โชคลาภจะอยู่ได้นานหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่ธรรมะด้วย การได้โชคได้ลาภนี่ถือว่ายากแล้วนะแต่การรักษาโชคลาภให้อยู่ไปได้นานๆ อันนี้ยากกว่า นะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เนี่ยได้เงิน 6-7 ล้าน10 ล้าน12 ล้านนี่ยากแล้ว แต่การที่จะทำให้12 ล้านหรือ6 ล้านที่ได้มาเนี่ย มันอยู่ยั่งยืนไปนานๆหรือว่าต่อยอดขยายผลเป็น30 ล้าน40 ล้าน หรือว่าก่อประโยชน์ ทั้งแก่ตัวเองและแก่ผู้อื่นเนี่ย อันนี้ยากกว่า ต้องอาศัยธรรมะอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะ ทำกิจการทำธุรกิจเนี่ยอย่าไปสนใจนะเรื่อง เลิกเรื่องยามากนะ ให้มาถามตัวเองว่าเรามีธรรมะมากพอ นะที่จะ ประกอบ นะการ ค้าขายรวมทั้ง กำกับการดำเนินชีวิตของเรา รวมทั้ง เป็นเครื่องชี้นำ นะเวลา ทำงานกับ ลูกน้อง หรือว่าสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เพราะถ้ามีธรรมะ แม้จะ ทำธุรกิจเก่งอย่างไรหรือว่า ได้เปิดร้านในวันที่เป็นอธิบดีวันธงชัยยังไง สุดท้ายก็ไปไม่รอดนะเจ๊งติดหนี้หรือล้มละลายด้วยซ้ำ เราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธา แก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราไป พระโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน ขีติคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ชีวาธนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ทุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะ อานุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะ อานุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ อานุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ